แล้วก็กำหนดการอุปสมบทนายอาชวินอยู่บำรุงบุตรชายในวันอยู่บำรุงครับวันศุกร์ 14 กรกฎาคม เวลา 16 นาฬิกาปลงผมนาคที่บ้านอยู่บำรุง 19 นาฬิกาทำขวัญนาคที่บ้านอยู่บำรุงเช่นเดียวกันนะครับเลขที่ 18 ซอยเอกชัย 119 ถนนเอกชัยแขวงเขตบางบอน เสาร์ 15 กรกฎาคม 16 นาฬิกาครับพิธีอุปสมบทณวัดบางบอนซอยเอกชัย 119 ถนนเอกชัยเขตและแขวงบางบอนอาทิตย์ 16 กรกฎาคม 11 นาฬิกาฉลองเพลงพระบ่ายณ ล็อกโฮมบ้านริมคลองเลขที่ 18 ซอยเอกชัย 119 ถนนเอกชัยเขตแขวงบางบอนครับ ยาเล็กคูตราโหดชุตปอนโอสถครับเป็นยาบำรุงร่างกายให้แข็งแรงมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาทั่วประเทศติดต่อ 0968982441 ยาดองเหล้าตรา9เหรียญซองสีแดงผมสีแดงแผ่นสีแดงประวัติกู้มวยเชิญครับ
มาสักครู่ดาร์บี้แมตช์แห่งหนองบัวลำพูนะครับคู่นี้ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองนครครับนครศรีธรรมราชทั้งคู่บ้านเดียวกับโกเดพลันชัยลุ้นอยู่หน้าจอขณะนี้ครับ เพชรบ้านแขกสสมหมายครับมาโนดจิตประภัยครับจากนครศรีธรรมราชเด็กอำเภอเมืองนะครับ65 ครั้งชนะ50แพ้14เสมอ1วัย24 ปีลูกศิษย์ของคุณสมหมายสกุลเมตตามาด้วยครับนาทีนี้ปลุกเสกสธนพลครับปิยวัฒน์นามโชตินะครับจากทุ่งสงครับนครศรีธรรมราช85ชนะ67แพ้13วัย17 ปีครับ อาจารย์ลงอาจคุณสมิงขาวรออยู่เรียนเชิญครับ
ก็เมื่อกี้นี้ทบทวนนิดนึงนะครับจับ เหมือนจับใบดำใบแดงกันนะปรากฏว่ากุมารเงินโชคดีนะ ได้เข้าชิงชนะเลิศกับเสือมิตรเสือสุราษฎร์22 กรกฎาคมนี้นะครับก็ลุ้นกัน
ไม่ต้องไปมองหน้าใครเลยรู้ไหมคุณองอาจ
ว่า
มองหน้าศิษย์ปากพนังอ่ะ แกลุ้นแรมบ้องอยู่อ่ะ
คือเสาร์ที่แล้วเนี่ยจริงๆแลมบ้องได้เปรียบอยู่นะชกกันไปชกกันมาเนี่ยแต่ว่าไปยกสุดท้ายไปแผ่วสักนิดนึงเลยให้เขาไล่ขึ้นมาทันนะก็น่าเสียดายไม่เป็นไรก็มีโอกาสชิงที่3กันอยู่
ใช่
มาดูครับอาจารย์ไพบูลย์บุญแทนดร.นันเมฆสวรรค์เชิญชม มวยนะครับที่วัดเกาะอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองที่7 กรกฎาคมนี้นะครับมีมวยให้ดู50คู่ขอเชิญนักมวยใหม่นักมวยเก่านักมวยชายนักมวยหญิงนักมวยต่างชาติไปเปรียบมวยตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปที่ศาลาอเนกประสงค์วัดเกาะนะครับรายได้ก็จัดหาทุนช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดโอ้โหวัดอย่างเงี้ยอาจจะอย่างว่าต้องใช้เยอะส่งเสริมมวยไทยส่งอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับมีเยอะก็ไปกันได้นะครับที่ อำเภอโพธิ์ทองวัดเกาะจังหวัดอ่างทองนะครับ
มาบนเวทีนะครับกรรมการผู้ห้าม
คู่นี้เมื่อกี้นี้บอกไว้แล้วเพชรบ้านแขกสอสมหมายที่ดีค่ายเลี้ยงค่ายน้ำเลี้ยงดี
น้ำเงิน
ปลุกเสกสอธนพลก็ไม่เลวนะ
ปลุกเสกวันนี้มาปลุกเสกสอกิติชัย <laughs>
ปลุกเสก เอาละครับมวยนครศรีธรรมราชด้วยกันทั้งคู่ จากอำเภอเมืองคนหนึ่งฝ่ายน้ำเงิน
สมัยก่อนมีตัวหนึ่งนะ
มาจากทุ่งสง
ยกมวยมีตัวนะปลุกเสกศิษย์ยอดธง
ใช่ใช่ใช่
ตัวก่อนเนี่ยใช้ได้เลยปลุกเสกตัวนั้นก็เก่งเหมือนกัน
ชื่อก็ชื่อให้อยู่แล้วล่ะ มาถ้าทางยหมัดดีปลุกเสก ต้องมีของหน่อยนะชื่ออย่างนี้
รูปร่างเสียเปรียบนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรพกของขึ้นไปเยอะ หมัดซ้ายด้วย มวยซ้ายทั้งคู่อ่ะ
วันนี้กรรมการผู้ห้ามบนเวทีเห็นชัดเจนเลยนะ
สูงยาวเข่าดี
ใช่ใช่
ฐานวุฒิลองอนุสรณ์ นี่ก็ฝีไม้ลายมือในการห้ามใช้ได้เยอะละ
โอ้อยู่ในอันดับต้นๆของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเลย
ประสบการณ์เยอะ
เวลานี้จัดมวยที่ไหนต้องใช้กรรมการอ้อมน้อยไปแล้วโอ้โหแฟนเติมและชอบตลอด ชกยากหน่อยนะครับซ้ายเจอเอาแลกกันหมดยก
แรงๆนะ
อิวเจิ้งปู่เซินครับสมุนไพรเจบำรุงร่างกายมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศสอบถามข้อมูล 026882324 โรงแรมเอวาน่าบางนาห้องพัก600 ห้องราคาพิเศษมีจัดเลี้ยงสัมมนารับรอง 1,000 ท่านสอบถามได้ที่ 027632999 หรือ www.avanahotel.com ชมยกต่อไปครับ
มาลุ้นกันต่อยก2กรรมการต้องเอาดึงมากลางเวทีก่อน แล้วก็รายการในศึกรวมพลพลขนอมมหากุศลในวันอังคาร 20 มิถุนายนสนามมวยชั่วคราวเทศบาลขนอมอำเภอขนอมนครศรีธรรมราชนะครับ งานนี้คู่เอกก็มีดวลสอเพลินจิตกับพลอยแดงไทเกอร์มวยไทยแล้วก็แทนไทยสุขพลยิมชกกับเจ้าหน้าเกียรติเมืองขนอมแล้วก็ชาริน้อยสอบ่อด่านต่อยกับเด่นแหลมสิทธิ์ผู้ใหญ่ชุมจัดโดยจ่าชินนะครับจ่าชินขนอมมวยจะเริ่มเวลาประมาณทุ่มครึ่งวันที่ 20 นะที่ 20
บนเวทีเพชรบ้านแขกกับทางด้านของปลุกเสกดาร์บี้แมตช์เมืองนครศรีธรรมราช รุ่นพี่กับรุ่นน้องรุ่นน้องกับรุ่นพี่เก่งเล็กกับเก่งใหญ่นะครับอายุนี่ต่างกัน7 ปีครับเพชรบ้านแขกแชมป์รุ่น118
โอ้ย โอ้ย
ปอนด์วิกแอร์24 ปีแล้วนะครับนั่นแหละครับ
ดูแล้วเสียวแล้วนะขาเสียวแล้วนะ ขาขวาของทาง น้ำเงินเสียวแล้วนะ โดนเพชรเป็นแขกนี่จ่อไป2 ที น็อกภายใน3 ยกนี่20,000จากเมล็ดแตงโม M16 ด้วยนะ
นั่นแหละครับน่าสนใจเอาคืนเลยครับปลุกเสก ดาวรุ่งวัย17 ปีเท่านั้นนะครับที่ผ่านมาฟอร์มดีชนะมาตลอด รุ่นน้องของเพชรทวีส.กิติชัยส.กิติชัยนี่ถือว่าเป็นค่ายมวยชื่อดังของอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราช
โอ้ย สู้แล้วสู้แล้วสู้แล้วปลุกเสก ชกมวยนี่ถ้าถอดใจไม่ได้เลยนะครับขึ้นชั้นมาถอดใจอ้าวมีเฮฮาแล้วมีเฮฮาแล้ว
นั่นแหละครับแฟนมวยนี่เอาใจช่วยทางด้านของปลุกเสกนะครับ นอกเหนือจากพรัญชัยนอกเหนือจากสิงห์มณีแล้วก็ส.กิติชัยเป็นหนึ่งในค่ายใหญ่ค่ายดังของอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับ เพชรบ้านแขกนั้นย้ายมาอยู่กับส.สมหมายแล้วครับอยู่ในชายคาอยู่ในสังกัดส.สมหมายกลุ่มพลังใหม่วันนี้มาเองเลยครับคุณสมหมายสุขุมเมตตาเอาละครับปัดลอยแรกแล้วครับ
มาลุ้นเองมาลุ้นเองมาดูเองมาดูเองโอ้โห มาเพชรบ้านแขกครับวันนี้ก็ มาดุเลยเพชรบ้านแขก เล่นล่างก่อนเลยนะครับนี่เจาะยางก่อนมาแต่ว่าน้ำเงินนี่ปลุกเสกยังเอาซ้ายโต้ไป วันนี้จะบอกว่าเกิดว่าพลิกได้นะครับโอ้โหขึ้นชั้นหลายชั้นเลยวันนี้ปลุกเสก
นะครับให้วัดชั้นเลยนะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่ให้วัดชั้น4ฟอร์มหลังชนะพันฤทธิ์ชนะตระกูลเพชรแล้วก็มาสะดุดแพ้นอกยก2แจ็คสยามล่าสุดชนะจงอางศึกนะครับเอาละครับหมดยกครับหมดยกพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ลูกหมารถยนต์กองหนึ่งที่หนึ่งของโลกบาทรถยนต์โชคพารากอนโชคว่ามาตรฐานคุณภาพระดับผู้นำของประกอบโฟโต้พาร์ทโดยคุณปนวัฒนกิจเจริญวงศ์บริษัทคอฟฟี่ฟาร์มเมอร์ประเทศไทยจำกัดรับผลิตกาแฟและจัดจำหน่ายกาแฟสำเร็จรูปจากคอฟฟี่ฟาร์มมีวางขายทั่วไป 077-636-400 ยาหม่องตราเสือครับทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทาใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออาการปวดหัวบาดเจ็บอันเนื่องมาจากแมลงกัดต่อยและยาน้ำมันกวางลุงโดดเดียวสดชื่นบรรเทาอาการคัดจมูกเวียนเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงใช้สูดดมทาบางตามคอและอกจบเดียวสดชื่นชมยกต่อไปครับ
ก่อนที่จะชมยกนี้นะครับขอเรียนเชิญนักเรียนพลตำรวจรุ่นที่31ตำรวจภูธร9จังหวัดยะลานะครับกองร้อยที่3รวมพบปะสังสรรค์ในวันที่1กรกฎาคมนี้ครับโรงแรมจันทิมาบูติกอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ งานเริ่มตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
แล้วก็ช่อง3 HD ช่อง28นะครับจะถ่ายทอดสดมวยสากล มีเพชรบางบอนนะครับ ก่อเกียรติยิมพร้อมด้วยมวยไทยนานาชาติในวันพฤหัสที่22นะครับ22มิถุนายนนี้แหละที่เวทีศูนย์ลุมไนท์พลาซ่า ก็เวลาถ่ายทอดสดก็เวลาประมาณบ่าย 2 โมงอ่ะบ่าย 2 โมงรัชดานะสี่แยกรัชดานะครับในนามของช่อง3 HD ช่อง28จะถ่ายทอดสดนะครับ
ตามต่อครับบนเวทียกที่3คู่เอก คู่ไฮไลท์คู่เอกนำรายการศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับแดงเพชรบ้านแขกน้ำเงินปลุกเสก122 ปอนด์ครับ ปลุกเสกโอ้โห4ฟอร์มหลังชนะ3แพ้1วันนี้วัดชั้นนะครับถ้าผ่านได้นี่ เส้นทางที่จะเป็นมวยแม่เหล็กวงการมวยค่อนข้างที่จะสดใสนะครับ เพชรบ้านแขก แชมป์รุ่น118 ปอนด์สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินปล่อยน้ำหนักขึ้นมาชก122เลยครับ
ยกนี้ยังมีผลนะยังมีผลนะ น็อกในยกนี้รับอีก 20,000 จากมาเล็กเตอร์โม M16 เลย คุณพจนปธรนะครับ ปลุกเสก ปลุกเสกต้องอัดต้องสู้ด้วยนะครับโหตั้งรับเฉยๆไม่ได้เลยที่อ้าวโดนซ้ายขวาอีกทีนึง
เอาละครับรุ่นพี่กระดูกดีกว่าผ่านมวยใหญ่ๆมาเยอะกว่าแต่ว่าวันนี้คลื่นลูกใหม่คลื่นลูกหลังไล่ทันแหละครับอย่างทางด้านของปลุกเสก เพชรบ้านแขก2ฟอร์มหลังแพ้รุ่งกิจแพ้เกรียงไกรเพชรยินดีอะคาเดมี่ ที่ราชดำเนินครับปลุกเสกนี่ชกกับใครก็สนุกทุกไฟแหละครับ เอาละครับ กลางเวทีครับกรรมการผู้ชี้ขาดทางวุฒิรังรองอนุสรณ์นะครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่านอัศดาวุฒิพิลาวัน
โอ้โห โ
นภัสเสือแก้วแล้วก็อวยพรเขียวกุ้งนะครับ
ดนเยอะเหลือเกินเนี่ย โอ้โหโดนอีกแล้ว แม่ ต่อยสบายเลยนะครับทางเพชรบางแขกหมดยกหมดยก
ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อที่ถึงยาธาตุจอมทองเข้า SCG ที่สุดแห่งความมั่นใจทุกการใช้งานมาตรฐานแห่งคุณภาพด้วยสัญลักษณ์ตราช้างในหกเหลี่ยม6666ชมยกต่อไปครับ
ครับการต่อนะครับ
มายกสามทำท่า จะแย่แล้วกรรมการทำท่าจะจับเหมือนกันนะ แล้วก็ศึกวันบุญช่วยฉลองหุ่นขี้ผึ้ง หลวงพ่อชื่นนะครับ นี่ วันเสาร์24สนามมวยชั่วคราวนะครับวัดนายปราบอำเภอตะเคียนสุราษฎร์ธานีคู่เอกก็มีวันใหม่จอรพรัตน์กับสิงห์เหนือ ก เกียรติประชาแล้วก็มีซุปเปอร์ ไฟนะ ซุปเปอร์ไบนะครับอพิเชษกับกฤษ โอ้ งานนี้ก็ช่วยนายปราบนะครับแล้วก็คมพยัคฆ์นี่คมพยัคฆ์สิงห์มณีฝากมา วันที่24เอาบนเวทีเดินแล้วน้ำเงิน ปลุกเสก ยกที่แล้วนี่โดนเยอะทำท่าจะแย่
ดูว่าจะกลับมาสู่เกมของตัวเองได้หรือไม่นั่นแหละครับเปิดเกมนะครับหมัด 1-2 เพชรบ้านแขก ยกที่ผ่านมานั้นเลือกแล้วครับ โอ้ย กระแทกเข้าไปครับหัวใจยังสู้อยู่ครับ โอ้ย นั่นแหละครับเพชรบ้านแขกอ้าวอ้าวอ้าวโดนเตะขาเจาะยางหมัด ฮุกขวาครับ วงในขวาได้
มีฮึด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  ปลุกเสกมีฮึด
เพชรบ้านแขกกลางเวทีถีบไว้ กระแทกหมัดขวาไว้เตะขาเจาะยางยังไม่โดนขวาลำตัวครับ
โอ้โหหน้าโดนเตะหน้าไปทีนึง ไม่จะเล่นบาทาลุพักอีกแล้ว ทรงแบบเบิร์ดแล้วตอนนี้นะครับเพชรบ้านแขก ไม่ปะทะไม่ปะทะเลยอ่ะ อ้าวคอยยันไว้อ้าว
เอาละครับ พยายามที่จะเน้นแล้วครับทางด้านของปลุกเสกแข้งซ้ายลำตัว เพชรบ้านแขก ดันแล้วก็แข้งซ้ายคืน โอ้โห ต้องบอกว่าโดนหนักๆทั้งนั้นเลยครับทางด้านของปลุกเสกขวา
โอ้ ย รอดไม่รอดเนี่ยรอดไม่รอดเนี่ย
โอ้โห
รอดไม่รอดเนี่ยโอ้กรรมการยุติแล้วยุติเลยบอกไม่เอาแล้วไม่เอาเจ็บเยอะเจ็บเยอะนะ คุณหมอคณิตขึ้นไปเลยคุณหมอคณิตจากโรงพยาบาลวิชัยเวชนี่ทั้งหนองแขมแล้วก็อ้อมน้อยด้วย คุณหมอสรวุฒินี่โอ้เรื่องกระดูกต้องยอมรับดีมาก ที่โรงพยาบาลวิชัยเวชหนองแขม นะครับไม่ใช่หนองแขมนะครับคือหนองแขมแล้วก็อ้อมน้อยด้วยก็คุณหมอวิชัยนะครับ นี่ เจ้าของโรงพยาบาล
พักก่อนนะครับพักก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาตามคู่ต่อไปครับ